โอ้แล้วจบเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้นรกส่งมาเกิดไอ้เหี้ยหัวควยไอ้สัตว์ ควยแต่วันเนี้ยแม่งแมตช์ตัดสินแล้วว่า กูจะขึ้นโปรหนึ่งได้ไหม ตอนนี้กิจกรรมใหม่มันล่อตาล่อใจผมวะ
การแล้วก็เขี่ยบอล
แม่งอยากได้อะแต่ว่ามันไม่มีไอ้นี่วะเขาเรียกอะไรอยากได้แบบพวก PUCL อะไรเงี้ยชอบมันสวย
เดวิส
โอ้แม่งแทงกูทีเดียวหลุด สวยสวิปตัวดีครั้งเนี้ย
รูดิเกอร์
จะไม่ด่า
ไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมา
เออ สวยครับโอ้โหไวว่ะไอ้ฟันไดแจกอะน่าเล่นนะบอกก่อนเลย
เซร์คิโอรามอส
แม่งเหมือนแบบแม่งกำลังมาเลย
ฮาคิมี่
แบบดีทุกอย่างอะ
ราบิโอ
โอ้ยอย่าเดี๋ยวหลุด
ชูลี่
ชูลี่
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
จะโดนเปิดมงเลยเว้ย
ยอดเยี่ยมมาก ต่อบอลได้ดี
จริงๆนะเว้ยที่คนเราโดนเพราะมันสวิปตัวกาก กูเชื่อเลย
ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
โอ้โหโอ้โหมึงดูฟานไดมึงดูฟานไดกูบอกเลยน่าเล่นโอ้กูบอกเลย โอ้ชิบหายแล้ว สวย
ตอนโคนี่
ไป สวยด็อกบาร์ ได้โอกาสแล้ว โอ้โหดูดิช็อกบาร์ชนกับฟานไดไม่ไหวแล้ว
6-8 โอ้โหยิงลูกนี้
Yeah.
มาก่อนหนึ่งลูก
ทำประตูได้อย่างสวยงาม
มาไปก่อนรอไปก่อนเลยครับผมเชียร์วินดี
พวกเขามีความสุขแล้วครับเมื่อทำสกอร์ได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้
ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเสียแล้วครับ
ฟานไดแม่งของแท้
ใกล้จะหมดเกมแล้ว
ขึ้นนำ 1-0
ไอเลน
ทดเวลาเหลือ
มันไม่อยู่
ไปไหนอะ
ไม่รู้
เปิดในตัว3,000 M ว่ะ
โอ้โห กูเปิดการ์ดฟรีได้เจอหลาดหนึ่งเลย
โมซาลาห์
โอ้โห
ลูกนี้ทำลายจังหวะ
ที่ไหนได้วินี่แม่งยังกากเลยอาซาแม่งของแท้เกมนี้ผมบอก เสียดายมาก ตอนแรกซื้อ 5,000 ตอนเนี้ย
ผ่าน
10,000 กว่า
ลูกนี้ได้ยิง
5,000 ไปหาซื้อคืนไม่ได้แล้ว
เข้าทางผู้รักษาประตูแน่นอน
<laughs> ผมจำได้เลยแบบรู้สึกว่าเป็นการที่แบบ
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่
ทำแบบผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่อะตอนนั้นนะ
ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับ
แต่ว่าขายไปแล้วตอนนี้ 10,000 กว่าแล้ว
จะยิงลูกแบบนี้ได้
<laughs> เสียดายชอบแบบ
ออกนำ 2-0
แต่ว่าวินนี่ก็10,000 กว่าเหมือนกันแต่ว่าขายไม่ออกไงเคยลองปีอื่นเลยเดี๋ยวผมจะซื้อกลับมาอยู่อาจจะซื้อ MOG บวกสัก7อะไรเงี้ยโอ้โห อุสมานปะโอ้ไม่ใช่โคโลมัวนี่
มีโอกาสเปิดโล่
โอ้ย
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เฮ้ย What the fuck อะไรอ่ะโดนอย่างนี้อีกแล้ว
เล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สวัสดีครับเล่นด้วยได้ไหมครับเล่นได้ครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยครับเนเหรอหรือว่านายอ้าว
โอ้โหดูรีเพลย์ครับผม ว่ายิงไกลลูกนี้ แค่ไหน
เชื่อดีนะกูนำ 2ลูกไอ้ยี่โคตรเกลียดเลย
แนวรับก็คาดไม่ถึงแล้วครับ เจอลูกแบบนี้เข้าไป
โหม่งได้ทางนิ่งดีจริงๆครับ
ไอสัตว์แบบลูกมงอย่างเงี้ย
โมงได้อย่างหมดจดเลยครับลูกนี้
ไอเย็ดแม่
เรียบร้อย
แบบประตูผมโดนลูกเนี้ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันเป็นลูกที่แบบ
ต่อบอลได้ดี
เหี้ยบอกเลย
โมซาลาห์
เป็นการเล่นเป็นลูกยิงที่คมกริบ
โคตรไม่ชอบเลยไอ้ลูกอย่างลูกเมื่อกี้ คือแบบมึงบ้าไปแล้วไอ้ชิบหายทำได้ไงวะ โอ้ ที่กูว่ามงไม่เข้าหรอก
เตะมุมโดยเควินเดอบรอย
เชี่ย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับไม่แต่ผมไม่อยากจบเสมอว่าตอนนี้ ว่าถ้าเกิดผมชนะผมจะขึ้นแรง
โทโมรี่ ได้โอกาสแล้วแต่พลาดเป้า
สวย เรา play safe ก่อน
เคียซ่า
เปิดไปก็เข้าทางแม่ง
เอ็นคุนคู
โอกาสได้บอลในกรอบ
แม่งเดี๋ยวแม่งเปิดอีก สวย
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู
ไปดิด็อกบาร์รออะไรอะเฮียด็อกบาร์กูยืนกระโดดกระโดดกระโดดอยู่อย่างนั้นนะ
จากเวลาที่เหลือเราจะเห็นบอลมี ชี้ขาดในช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือนี้
ไอสัตว์
เอ็นคุนคู
พาบอลบุกขึ้นหน้า ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
สวยจะหมดเวลาละ ไปเถอะครั้งท้ายไอ้โห ดูดิขึ้นไม่ได้เลยด็อกบาร์แม่งหาช่องเฮียมาก ไม่รู้เป็นไรเหมือนจะโดนปรับมา What the fuck
เป็นจุดโทษ
ผมโดนจุดโทษวินาทีท้ายโอ
เวลาดีด้วย ผู้ตัดสินไม่ลังเลนะครับที่จะชี้เป็นจุดโทษ
เขาก็อาจจะพยายามเล่นบอลแหละครับแต่ก็พลาดไปปัญหาคือพื้นที่นี้หมายถึงเสียจุดโทษเลยครับ
ไอ้เหี้ย โอ้โคตรของโคตรของโคตรจังไรเลยนะอันเนี้ย ไม่ใช่นาทีบาปนะนาทีจังไรมากนาทีอย่างเงี้ย ซ้ายหรือขวาผมมั่นใจว่าผมว่ามันจะไปขวา โอ้
โทษเข้า
กูพลาดไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงมากเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนาทีท้ายอยู่แล้วอะโอ
เขาอาจจะ
้
มีความกดดันแต่เขาก็ยิงจุดโทษได้ดีเขาสนุกกับมันแล้วเถอะได้
ห่วย โอ้แล้วจบเลยไม่ได้ขึ้นแรงเลย โอ้โหสเตย์ไอ้เหี้ย เหี้ยกูท้อว่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยขาดแต้มเดียวอะไอ้นรกส่งมาเกิดไอ้เหี้ยหัวควยไอ้สัตว์ ควย